มาวิเคราะห์พื้นฐานแบบกระชับและกราฟสินทรัพย์แบบคูคูผ่าน Indicator MACD กันเช่นเคยนะครับ วันนี้สินทรัพย์คูคูของเราคืออะไร ไปดูกันเลยครับ เป็นหุ้นชื่อดังใน N กลุ่ม Entertainment นะครับ หุ้น MPIC นะครับ หุ้นมากด้วย Story นะครับ บริษัท M Picture Entertainment Public Company Limited นะครับ ไปดูความน่าสนใจของเขากันเลยนะครับ โดย MPIC นะครับ เป็นบริษัทที่ประกอบธุรกิจลงทุนในกิจการที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจด้านภาพยนตร์ โดยผ่านทางบริษัทย่อยต่างๆ เช่น ธุรกิจเกี่ยวกับการจัดซื้อลิขสิทธิ์ภาพยนตร์ไทยและเทศ ธุรกิจผลิตภาพยนตร์ไทยเพื่อจัดจำหน่ายผ่านโรงภาพยนตร์ พร้อมทั้งการขายลิขสิทธิ์ให้สื่อทางทีวีในรูปแบบของเคเบิลทีวี ฟรีทีวี อินเทอร์เน็ต ไอ พี ที วี แล้วก็วิดีโอ on demand นะครับ ก็ตัวงบการเงินรายได้ลดลง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q ไตรมาสต่อไตรมาส ตัวกำไรลดลง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ Q on Q ไตรมาสต่อไตรมาส โอ้ รายได้กำไรไม่ค่อยดีนะครับ ลดลงเยอะทีเดียวนะครับ ตัว debt หนี้สินลดลง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ Q on Q ตัวสินทรัพย์เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับ รายได้กำไรดูน่าเป็นห่วงนะครับทำให้ พี อี ปาไป แปดสิบเอ็ด เท่าเลยนะครับ หุ้นคุณขันเงินนี่ valuation แรงมากเลยนะครับ เรียกว่า ลงทุนกัน แปดสิบเอ็ด ปีคืนทุนเลยนะครับ ถ้าไม่โตกว่านี้นะครับ พี บี บี Book Value อยู่ที่ สี่ เท่านะครับ ก็แรงใช้เล่นนะครับ ผมก็แปลผลได้ง่ายก็ซื้อไปราคานี้ก็ได้แพงกว่าเจ้าของ สี่ เท่าเลยนะครับแต้มต่อน้อยนะครับ ถ้ามองจาก พี อี และ พี บี บี นะครับผม ตัว ดี อี Ratio โดดเด่นนะครับ อยู่ที่ สาม ศูนย์จุดสามหก เท่านะครับ ถ้า ดี อี Ratio ที่ ศูนย์จุดน้อยกว่าหนึ่งก็ถือว่าดีมากในสภาวะเศรษฐกิจผันผวนเช่นนี้หนี้น้อยก็น่าจะเหนื่อยหน่อยๆนะครับผม ยิวปันผล ไม่ยังไม่มีมาให้นะครับ เพราะว่า รอ งบฟื้นตัว turnaround พลิกฟื้นอยู่นะครับเพื่อนๆใครสนใจหุ้น Entertainment MPIC หุ้นชื่อดังของคุณขันเงินก็ไปศึกษาทำการบ้านกันก่อนลงทุนด้วยนะครับ แต่ถ้าเมื่อใดไม่สนใจเชิง วี ไอ ก็ไปเป็นสายเทรดดูกราฟเข้าออกตามกราฟกันเลยครับ โดยดูตัวกราฟ Time Frame มันพบว่ามีการ ตัดลงครับของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีลายสีแดงลงไปมี histogram สีแดงลงจมลงไปใต้น้ำแท่งนี้แท่งแรกนะครับ ถ้าปิดแท่งเดือนนี้นะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ July สามสิบเอ็ด กรกฎาคมเนี่ยถ้าปิดแท่งแล้วก็ยังแดงอยู่นี่ก็ เป็นสัญญาณ sell สัญญาณขายได้เลยนะครับผม เป็นสัญญาณ sell สัญญาณขายเดือนนี้เดือนแรกเลยนะครับสำหรับแท่งแดงแท่งนี้นะครับ ทางเทคนิคก็คือ ต้องขายนะครับผมถ้าปิดแท่งกราฟ time frame month เดือนนี้นะครับ แล้วยังแดงเข้มๆอย่างนี้อยู่นะครับ ก็สายเทรดภาพใหญ่ time frame month ก็ขายได้เลยนะครับ ทางเทคนิคนะครับ ไปดูตัว time frame week นะครับผม time frame week มีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงลงไปมี histogram สีแดงจมลงไปใต้น้ำกันยาวๆ เช่นกันนะครับ ภาพนี้ก็เป็น strong sell เลยนะครับ สัญญาณขายแน่นๆเลยนะครับ เพื่อนๆที่เล่น time frame week ต้องขายตั้งแต่ histogram แดงแท่งแรกแล้วก็ต้องมือว่างไว้ก่อนเลยนะครับผม ไปดูตัว time frame day ภาพระยะสั้นก็ยังเป็นสัญญาณขายอยู่นะครับผม เป็นการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงลงไปมี histogram สีแดงจมลงไปใต้น้ำกันยาวๆ เพื่อนๆที่เล่น time frame day ก็ต้องขายตั้งแต่ histogram แดงแท่งแรกเช่นกันนะครับ โดยสรุป MPIC นี่ก็เรียกว่า valuation ค่อนข้างแรงนะครับ โดดเด่นแค่เรื่องของหนี้น้อยนะครับผม ถ้าจะเล่นเชิง VI ก็ต้องรอ valuation ที่ น่าเข้ากว่านี้นะครับผม valuation นี้ยังถือว่าแรงแต้มต่ออย่างน้อยนะครับ ส่วนเรื่องกราฟนี่ก็ไม่มีแต้มต่อนะครับ เพราะเป็นสัญญาณ sell สัญญาณขายทั้ง สาม time frame ไม่ว่าจะเป็น day week month นะครับ เพื่อนๆท่านใด สนใจก็ลองศึกษาทำการบ้านกันก่อนลงทุนด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆ
สวัสดีครับ
มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ